การใส่บาตรมีความสำคัญแนวใด เฮาอาจจะคุ้นเคยกับการใส่บาตรมาตั้งแต่ยังน้อยแล้วนะทุกคนเนาะ การใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นการทำนุบำรุงศาสนาโดยตรงอย่างหนึ่งเนาะ แต่ว่าความจริงนะทุกคน การตักบาตรก็ต้องเฮ็ดให้ถูกวิธีพร้อม บางคนนี่เลือกพระขาประจำที่เคยใส่ทุกมื้อ บาดนี้ทุกคน ข้อปฏิบัติในการใส่บาตรที่เฮาควรเฮ็ดทุกคน มันมีหยังแน่ อันนี้เฮาจะบ่ได้บุญเลยทุกคน เฮาจะได้บาปเต็มๆเนาะ สบายดีทุกคนเลยเนาะ ข้อย Fiwkad เนาะทุกคน มามื้อนี้ทุกคน ข้อยจะมาเปิดรายการใหม่ของข้อยเนาะทุกคน มีสองรายการเนาะทุกคนที่ข้อยจะเปิดมื้อนี้ทุกคน รายการที่ 1 มีชื่อว่ารายการฮู้แล้วทุกคน ข้อยจะเอาข้อมูลต่างๆที่ข้อยอยากฮู้อยากเห็นเนาะ นำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ฮู้ไปพร้อมกันเลยเนาะ บางคนก็อาจจะยังบ่ฮู้เนาะ แต่ว่าบางคนอาจจะฮู้แล้วก็บ่เบิ่งก็ได้ เบิ่งก็ดีเนาะ รายการนี้ก็เป็นรายการแบบความฮู้เนาะ ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มานี่บ่เคยเฮ็ดแนวความฮู้จักเทื่อเลย รายการที่ 2 ทุกคน รายการที่ 2 นั่นก็คือว่ารายการฟังข้อยแน่ทุกคน รายการฟังข้อยแน่นี่ทุกคนจะเป็นรายการหลอนๆทุกคน ข้อยจะเอาเรื่องเป็นตาย้านเนาะ เรื่องผีเนาะทุกคนเนาะ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ถ้าติดตามฟังเลยเนาะ ข้อยจะเล่ามาเป็นตาย้านส่ำใด ถ้าบ่เป็นตาย้านก็ขออภัยนะทุกคนเนาะ ขออภัยล่วงหน้าเลยเนาะ มามื้อนี้ทุกคน รายการฮู้แล้วทุกคน มื้อนี้เนาะ ในหัวข้อที่ว่าการใส่บาตรมีความสำคัญแนวใด ข้อยเชื่อว่าทุกคนต้องเคยใส่บาตรแน่ล่ะทุกคน ข้อยว่า เดี๋ยวข้อยจะมาเล่าประสบการณ์ของข้อยก่อนเนาะทุกคน ว่าข้อยนะมีประสบการณ์ในเรื่องบิณฑบาตเนาะทุกคน ประสบการณ์นี้ข้อยเคยเล่าไปเมื่อหลายเดือนก่อนเนาะ ประสบการณ์ที่ข้อยเคยบวช ข้อยเคยเล่าแล้วเนาะ ตอนนั้นในปี 2016 ทุกคน ข้อยบวชเนาะ มีประสบการณ์ในเรื่องบิณฑบาตโคตรหลายเลยทุกคน ไผที่เคยบวชก็คงจะฮู้เนาะว่าการบิณฑบาตนี้ต้องตื่นดึกลุกเช้าเนาะทุกคน ตอนนั้นข้อยตื่นแต่ 5 โมง บางมื้อตื่น 3 โมงครึ่ง เป็นมื้อวันศีลเนาะ ตื่น 3 โมงครึ่งนะ แต่ว่ามื้อธรรมดาข้อยจะตื่นประมาณ 5 โมงครึ่ง ไปบิณฑบาตละแม่น 6 โมงตรง แล้วเพิ่นจะตีโป่ง ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเสียงโป่งเนาะ โป่ง โป่ง บ่แม่นโป่งลางเด้ โป่งลาง โป่งลาง อันนี้บ่แม่นเนาะ ก็ต้องได้ปลดเกิบเนาะทุกคนเนาะ ไปบิณฑบาต ระยะทางที่บิณฑบาตนี้จะไกลจะใกล้ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละวัดเนาะ มันจะบ่คือกันเนาะ ในละแวกบ้านของแต่ละบ้านมันก็จะบ่คือกัน ตอนนั้นข้อยก็ย่างไกลเติบได้ ย่างอ้อมบ้าน แน่นอนอยู่หนทางเนี่ยทุกคน มันก็บ่ได้เรียบเสมอไปเนาะ บางบ่อนมันก็ต้องมีเศษแก้ว เศษเหล็กตะปูหยังแน่เนาะ เฮาย่างไปเฮาก็ต้องระมัดระวังเนาะ เรื่องการปลดเกิบบิณฑบาตเนี่ยทุกคน มันสอนให้เฮาฮู้การอดทน เฮาต้องมีความอดทน ทุกคนอาจจะเคยเห็นในข่าวเนาะ พระไปบิณฑบาตแบบเพิ่นย่างอยู่ในป่าน่ะ เพิ่นบ่ได้ใส่เกิบเลยเด้ แบบหนามหยังก็ปักตีนน่ะ อันนั้นแหละเพิ่นต้องมีความอดทนเนาะทุกคน พอเนาะทุกคน ประสบการณ์ที่ข้อยเคยตักบาตรก็เป็นประมาณนี้ทุกคน เฮามาเข้าเรื่องกันเลยทุกคนว่าการใส่บาตรนี่ทุกคนมีความสำคัญจั่งใด เป็นหยังจึงใส่ ใส่เพื่อหยัง แล้วก็ข้อปฏิบัติของมันนะทุกคน ในการใส่บาตรนะ เฮ็ดจั่งใดให้มันถูกวิธี มื้อนี้ข้อยหาข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนาะ ถ้าข้อยเว้าบ่เข้าใจหรือว่าข้อมูลใดผิดพลาด ข้อยก็ต้องขออภัยนำล่วงหน้าเลยทุกคน ເຮົາອາດຈະຄຸ້ນເຄີຍກັບການໃສ່ບາດມາຕັ້ງແຕ່ຍັງນ້ອຍແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ໃນບ້ານນອກຄອກນາ ຫຼືວ່າຈະຢູ່ໃນເມືອງຫຼວງ ບາງຄົນເຂົາก็เอิ้นใส่บาตร บางคนก็เอิ้นตักบาตร มันแล้วแต่คนจะเอิ้นเลยเนาะ เอิ้นจังใดก็ได้เนาะ การบิณฑบาตเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นวัตรปฏิบัติของสงฆ์อย่างหนึ่งเนาะทุกคน ส่วนชาวบ้านที่เป็นชาวพุทธนะก็ถือว่าการใส่บาตรตอนเช้านี่นะเป็นการเฮ็ดบุญอย่างหนึ่งเนาะ บางคนก็อาจจะใส่เป็นประจำทุกมื้อต่อเนื่องกันเนาะทุกคน บางคนก็อาจจะเลือกใส่ในมื้อที่มีกิจกรรมพิเศษเนาะ เช่นว่าวันเกิดของตัวเอง วันขึ้นปีใหม่ ใส่ในมื้อมงคลต่างๆเนาะทุกคน เขาจะเลือกใส่ในมื้อกิจกรรมพิเศษ เพราะว่าแต่ละมื้อบางคนก็อาจจะบ่มีเวลาหลายเนาะทุกคน ส่วนหลายที่ข้อยเคยเห็นเนี่ยทุกคนที่แบบใส่บาตรมาทุกๆเช้าเนี่ยต่อเนื่องกันนะทุกคน ส่วนหลายเขาจะเห็นผู้เฒ่า ถ้าตื่นเช้าเนี่ยก็อาจจะใส่ทัน ต้องตื่นแต่เช้าเนาะทุกคน ข้อยก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่แบบบ่ได้ใส่บาตรตลอดมื้อ โดนๆอาจจะใส่นิดนึงในมื้อที่สำคัญเนาะ เหตุผลนั่นก็คือข้อยตื่นสวยเนาะทุกคน การใส่บาตรตอนเช้าเนี่ยทุกคนถือว่าเป็นการทำนุบำรุงศาสนาโดยตรงอย่างหนึ่งเนาะ เพราะว่าหากพระมาบิณฑบาตแล้วบ่มีไผใส่บาตรนะทุกคน พระสงฆ์ก็บ่สามารถที่จะดำรงเพศสมณะได้เนาะ เพราะว่าบ่มีคนใส่บาตร เพิ่นก็บ่มีอาหารการกินเนาะ พระรัตนตรัยดวงที่ 3 ก็จะขาดหายไป พระพุทธศาสนาก็จะเสื่อมสูญไปจากโลก เพราะว่าบ่มีคนสืบต่อเด้ เพราะฉะนั้นการตักบาตรของชาวบ้านในตอนเช้าทั่วประเทศทุกๆมื้อนี่นะเป็นกิจวัตร ก็ถือว่าเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาไว้ได้อีกเนาะ แต่ว่าความจริงทุกคน การตักบาตรก็ต้องเฮ็ดให้ถูกวิธีพร้อม เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ถูกวิธีการตักบาตรในตอนเช้านี่นะ บางอย่างก็อาจจะเฮ็ดให้เฮาได้บาปได้คือกันเลยทุกคน บ่ได้ใช้ปัญญาคิดว่าของที่ถวายพระนี่นะจะเหมาะสมกับพระหรือบ่ จะเกิดโทษกับผู้รับหรือบ่ ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ตัวอย่างว่าเจ้าจะใส่บาตรสินะ เจ้าไปซื้อปิ้นหมูมาโตใหญ่นะ เอามาใส่บาตรสินะ ลองคิดดูเพิ่นจะเอากลับวัดได้บ่ เพิ่นจะเอาไปได้บ่ ต้องมีความคิดนิดนึงเนาะว่าอันใดที่มันใส่ได้ง่ายบ่หนัก บ่ได้มีความยุ่งยากเกินไปนะ อันนี้ข้อยสมมุติคนที่บ่มีความคิดแท้ๆเนาะทุกคน ถ้าเฮาอยากให้หมูปิ้นโตใหญ่ขนาดนั้นแท้ๆนะ เฮาควรไปถวายที่วัดเลยเนาะทุกคน บ่แม่นว่าจะให้เพิ่นเอาไปเองสินะ บาตรมันก็บ่ได้ใหญ่ได้บาตรนะทุกคน บาตรของพระนะ ส่วนใหญ่แล้วก็คิดเอาเองเนาะทุกคน ตามความคิดของตัวเองว่าขอให้มีพระมาบิณฑบาตก็พอใจแล้วว่าได้เฮ็ดบุญ บางคนนี่เลือกพระขาประจำที่เคยใส่ทุกมื้อ ถ้าบ่แม่นองค์ที่เคยใส่เป็นประจำนะก็บ่อยากจะใส่ เมื่อเฮาจะกำหนดว่าจะใส่แต่องค์นี้ องค์นี้บ่มาแล้วบ่ใส่ เฮาต้องบ่จำแนกไปสิเนาะทุกคน เฮาต้องใส่ทุกๆองค์เนาะ สมมุติว่าพระมาบิณฑบาต4องค์สินะ เฮาอยากใส่แต่องค์สุดท้าย องค์ที่ 1 องค์ที่ 2 องค์ที่ 3 เฮาบ่ใส่ ไปใส่แต่องค์สุดท้าย เฮาบ่ควรจำแนกเนาะทุกคน บาดนี้ทุกคน ข้อปฏิบัติในการใส่บาตรที่เฮาควรเฮ็ดทุกคน มันมีหยังแน่ที่เฮาควรเฮ็ดในการใส่บาตรนั่นนะ เขาบอกว่าทุกคน 1 อย่าใส่เกิบใส่บาตรเนาะทุกคน เพราะว่าการใส่เกิบนี่นะถือว่าเป็นการยืนสูงกว่าพระ อันนี้ถือว่าขาดความเคารพ เว้นแต่ว่าจำเป็นเนาะทุกคน ยกตัวอย่างว่าเฮาเจ็บตีนสินะ เฮาเหยียบเหล็กตะปูหรือว่าเหยียบแก้วมาเจ็บตีนแฮงยืนบ่ได้หรือว่านั่งพับเพียบบ่ได้เนาะ ละเว้นได้เนาะทุกคน ใส่เกิบได้สินะ มันจำเป็นแท้ๆนะ และสถานที่บ่อนนั้นน่ะมันเปื้อนเกินไป สมมุติว่ามีขี้หมาเต็มสินะ ขี้หมาเต็ม ไผสิไปกล้าเหยียบสิบ่ เฮาก็มีการละเว้นก็ได้ทุกคน ใส่เกิบได้เนาะ ถ้าบริเวณนั้นมันเปื้อนจนเกินไปนะทุกคน ข้อที่ 2 ทุกคน เพิ่นบอกว่าอย่าใส่บาตรเมื่อข้าวเต็มบาตรแล้ว ถ้าจะใส่ก็ให้ใส่ได้เพียงเล็กน้อย อย่าให้ได้ล้นใส่จีวรเพิ่นเนาะ ข้าวเนี่ยเพิ่นเต็มบาตรแล้วสินะ ถ้ามันล้นใส่จีวรเพิ่นนี่ก็มัน บ่ถูกเนาะ แล้วถ้าข้าวเหลือในภาชนะของเฮาเนาะที่เตรียมไปก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็สามารถนำเอามากินคืนก็ได้เนาะ สมมุติว่าอาหารที่เฮาเตรียมไปมันมีหลายอย่างเนาะทุกคน แต่ว่าบาตรเพิ่นเต็มแล้วสินะ เฮาใส่บ่ได้สินะ เฮาก็เอากลับมากินเองก็ได้ทุกคน ข้อที่ 3 ทุกคน บ่ควรจัดอาหารเป็นพิเศษเพื่อใส่บาตร ควรใส่อาหารที่รับประทานกันธรรมดาในชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดา แล้วก็บ่ควรฆ่าสัตว์ด้วยการเจาะจงเพื่อจะนำมาประกอบถวายอาหารพระ ยกตัวอย่างว่าเฮาตื่นมาเฮาอยากใส่บาตรสินะทุกคน บ่มีหยังใส่สินะ มีไก่อยู่หลังบ้านหลายโต แล้วก็มีความคิดว่าอยากฆ่าไก่ไปใส่บาตร ย่างไปหลังบ้านเอามีดฟาดคอไก่เพื่อจะมาใส่บาตร อันนี้เฮาจะบ่ได้บุญเลยทุกคน เฮาจะได้บาปเต็มๆเนาะ เฮ็ดบุญแต่ว่าได้บาป เฮาพยายามเฮ็ดบุญแต่ว่าเฮาได้บาป บ่ควรจัดอาหารพิเศษนี่ก็คือว่ายกตัวอย่างเจ้าอยากจะถวายให้พระกินซี้นดาดสินะ แล้วเจ้าเอาซี้นดาดเป็นเตาเลยใส่บาตร มันก็บ่แม่นแนวแม่นบ่ อาหารเฮาก็ต้องเอาอาหารที่กินธรรมดากินทั่วไปได้เนาะ กินง่ายๆนะทุกคน บ่ให้ลำบากพระเพิ่นเกินไปสินะทุกคน บ่แม่นว่าเอาซี้นดาดใส่บาตรเพิ่นเลย มันบ่ถูกนะทุกคน ยังมีหลายข้อนะทุกคนนะที่ข้อยยังบ่ได้เอามาเล่านะ ข้อยเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังแค่สามข้อเท่านั้น ประมาณนี้ทุกคนเนาะ เรื่องความหมายของการใส่บาตรเนาะ ใส่ไปเพื่อหยัง จุดประสงค์ในการใส่บาตรแท้ๆนะทุกคน มันก็เพื่อการอุทิศส่วนบุญนี่นะไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ เพื่อให้พวกเขาได้รับผลบุญที่เฮาหยาดน้ำไปให้นะ ทุกคนคิดจั่งใดกับเรื่องการใส่บาตรนี้ทุกคน ถ้าทุกคนมีความคิดจั่งใด สุดท้ายนี้ทุกคน ถ้าไผมักทุกคนเนาะ อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามข้อยทุกคน กดกระดิ่งให้พร้อมทุกคน และก่อนจะจากกันไปทุกคน ข้อยก็ต้องขออภัยเนาะในเรื่องข้อมูลที่ผิดพลาดเนาะ มันอาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาด หรือว่าบ่เข้าหูผู้ใด หรือว่าข้อยเว้าบ่เป็นตาฟัง เว้าวนไปวนมา เว้าบ่เข้าใจซี้นะ ก็ต้องขออภัยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็น EP แรกเนาะของรายการฮู้แล้ว สุดท้ายนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนเนาะ ในเรื่องการใส่บาตรนี้ทุกคนเนาะ ถ้าใผมีเวลาก็ให้ใส่บาตรแน่ทุกคน ประมาณหนึ่งเนาะทุกคน ถ้ามีเวลาเนาะทุกคนเนาะ ใส่ทุกมื้อยิ่งดีนะทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะ ลาไปก่อนเนาะ บาย